โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาดูกันครับกับ 30mm โดยในวันนี้ครับเราจะมาดูกับหุ่นรบตัวที่ 4 ของฝ่าย Bailon กันครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ gardonova นะครับผมหุ่นรบที่มาพร้อมกับกรงเล็บขนาดยักษ์ที่แขนทั้งสองข้างนั่นเองครับ ซึ่ง gardonova จึงแบงนั้น เรามาต้องทำการรีวิวกันเลยดีกว่า โอเค เพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับสองกล่องครับผมนี่เลยครับ bEXM-29 gardonova นั่นเองนะครับผมจะเป็นหุ่นรบในรูปแบบนี้ครับจะเห็นนะครับว่าหุ่นตัวนี้ครับมีขาที่ค่อนข้างสั้นนะครับผมจะเห็นว่าจุดหลักคือมีกรงเล็บขนาดใหญ่ที่แขนทั้งสองข้างแล้วก็มี thruster ติดตั้งที่ไหล่ด้วยนั่นเองนะครับผมโดยหุ่นตัวนี้ครับจะถูกใช้งานในทะเลทรายตามภาพตรงนี้นะก็จะเหมือนกับหุ่นสีที่เขาเป็นสีสำหรับการพรางตัวในทะเลทรายโดยเฉพาะนั่นเองนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้ส่วนด้านข้างกล่องก็จะบอกในเรื่องของจุดขยับต่างๆลูกเล่นต่างๆนะครับโดยในกล่องครับให้วุฒมา2อย่างด้วยกันคือส่วนของปืนกลแล้วก็ส่วนของกรงเล็บขนาดใหญ่ที่ติดที่มืออยู่แล้วนั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้เนอะแล้วก็ลูกเล่นสำคัญเลยของหุ่นตัวนี้ครับคือสามารถนำไปประกอบร่างครับกับ River Nova ที่ออกมาก่อนหน้านี้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันครั้งถัดไปนั่นเองนะครับเป็นอย่างนี้นะครับกับตัวกล่องของ gardonova นะครับโอเคงั้นเรามาดูของข้างในกันก่อนดีกว่านะครับ ของข้างในครับผมมีทั้งหมด 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือส่วนของตัวปืนกลนะครับ แล้วก็ตัว gardonova นะครับเมื่อเรามาดูตัวหุ่นใกล้ๆแบบชัดๆกันดีกว่านั่นเองนะผมกับตัว gardonova ตรงนี้นะครับแบบหนึ่งกล้องไม่โฟกัสโอเคเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมจะเห็นว่าหุ่นตัวนี้ครับถ้าเกิดดูภายนอกเนี่ยครับก็จะเหมือนกับเป็นหุ่นใหม่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราสังเกตกันดีแล้วครับหุ่นตัวนี้นะครับส่วนแกนกลางของหุ่นเนี่ยส่วนของตัว body ส่วนตัวไหล่หรือส่วนตัวขาตรงนี้ครับเป็น part เดียวกับตัว River Nova ทั้งหมดนะครับพูดง่ายๆคือหุ่นตัวนี้นะครับแกนกลางของเขาเนี่ยครับเหมือนกับตัว River Nova เป๊ะเลยจะเปลี่ยนแค่ส่วนของขาแล้วก็ส่วนของแขนแล้วก็ส่วนของตัว body ตรงกลางส่วนของตัวหัวเขาเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะเพราะงั้นเราก็สามารถเดาได้ครับว่าหุ่นตัวนี้กับตัว River Nova เนี่ยตาม story ครับอาจจะเป็นหุ่นที่มีการพัฒนามาคู่กันได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองครับกับตัว gardonova นะครับโดยถัดไปครับเรื่องของจุดขยับดีกว่านะ จุดขยับของตัว gardonova นะครับต้องบอกเลยครับว่าของเขาเนี่ยค่อนข้างแปลกกว่า 30mm ทั่วไปนะครับเนื่องจากอย่างแรกเลยครับถ้าเกิดสังเกตกันดีๆแล้วเนี่ยส่วนหัวกับตัว body ตรงนี้ครับมันติดกันเป็นชิ้นเดียวนะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดู จุบๆเห็นว่ามันติดกันเป็นชิ้นเดียวเนอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนครับว่าตัวนี้นะครับจะไม่มีจุดขยับส่วนหัวเลยนั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างน่าเสียดายมากเลยนะครับแล้วก็จุดที่2ครับคือในส่วนของตัวแขนตรงนี้ครับต้องบอกก่อนว่าไหล่ตรงนี้ครับจอยไหล่ตรงนี้มันไม่สามารถรับน้ำหนักแขนขนาดใหญ่ได้ครับเพราะฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าจอยไหล่ตรงนี้ครับจะหลุดง่ายมากๆเพราะงั้นเวลาเล่นต้องระวังด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะส่วนเรื่องของจุดขยับครับส่วนลายจริงๆหมุนได้มีปัญหาครับแค่มันหลุดง่ายเนอะแล้วก็ตรงนี้ครับสามารถยกขึ้นได้นะครับจะเห็นว่าอย่างที่บอกครับมันรับน้ำหนักไม่ไหวก็จะหลุดง่ายเช่นกันนะครับสามารถยกขึ้นสามารถยกลงได้นะครับแล้วก็การหมุนแขนนะครับแต่ว่าตัวนี้ค่อนข้างยากเนื่องจากว่าเราต้องจับตรงนี้ให้มั่นนะครับแล้วก็หมุนแบบนี้นะครับมันจะสามารถหมุนได้เนอะไม่งั้น part มันจะหลุดออกแบบนี้นะครับเพราะงั้นตรงนี้ระวังด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ส่วนของแขนตรงนี้ครับเป็นจุดขยับนะครับ1จังหวะตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดขยับ 2 จังหวะนะครับผมเพราะจะเห็นว่าแขนขยับได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ส่วนกรงเล็บนะครับสามารถขยับขึ้นขยับลงแล้วก็อ้าเข้าอ้าออกได้นะครับ เพราะงั้นการขยับแขนต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ part หลุดง่ายไปนิดนึงก็เลยเล่นไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นั่นเองนะครับ จะเป็นแบบนี้เนอะส่วนเอวนะครับหมุนได้นะครับ ไปซ้ายไปขวาได้นะครับ จะเห็นว่าตอนผมยกแขนเนี่ยมันค่อยๆหล่นมาทีละนิดใช่ไหมครับ อย่างที่บอกไปครับ มันไม่สามารถเก็บน้ำหนักได้มากพอนะครับ ส่วนเอวครับตรงนี้กระโปรงหน้าขยับได้เหมือนตัวรีเวอร์โนวาเนอะเตะไปข้างหน้าเตะไปข้างหลังได้นะครับ แล้วก็เตะไปข้างๆได้ part ตรงนี้สามารถดึงออกนะครับ แล้วนำไปใส่ข้างหลังตรงนี้แทนได้ แต่แป๊บหนึ่ง มันหลุดมาเยอะเกินไป เราสามารถดึงเฉพาะตรงที่เป็นไอ้ part ตรงนี้ออกไอ้ตรงสีน้ำตาลตรงนี้เนี่ยสีน้ำตาลข้างหลังออกนะครับ แล้วก็ทำให้ขาเตะไปข้างหลังเพิ่มได้นะครับ ถ้าเกิดอยากทำนะแต่ว่าผมดึงไม่ออกต้องขอโทษด้วยนะครับ แบบนี้นะแล้วก็หมุนขาได้นะครับส่วนขาตรงนี้ครับเป็นจุดขยับ 2 จังหวะเหมือนกันนะครับ แต่จะเห็นว่าขยับมากสุดก็คือจังหวะหนึ่งกว่าๆแล้วเพราะว่าขาตรงนี้เนี่ยมันชนกันนั่นเองนะครับผม แล้วก็ส่วนเท้าไปข้างหน้าไปข้างหลังได้สามารถหมุนได้นะครับ เดี๋ยวผมติดขาผิดหรือเปล่า ไม่ผิดนะครับโอเคขาเพราะงั้นขาได้เท่านี้เลยนะครับเพราะจะเห็นนะครับว่าหุ่นตัวนี้นะครับจุดขยับหลักของเขาที่เป็นลูกเล่นหลักในการโชว์เนี่ยคือส่วนของตัวแขนที่เป็นกรงเล็บนะครับที่มีจุดขยับค่อนข้างเยอะสามารถขยับซ้ายไปมาได้ หรืออาจจะเป็นการขยับท่าที่เหมือนกับกำลังเข้าไปตะปบอีกฝ่ายในรูปแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็บอกว่าเป็นจุดขยับทั่วไปตามสไตล์ 30mm เลยนะแต่ก็จะมีข้อเสียคือส่วนไหล่เนี่ยมันหลุดง่ายแล้วก็ส่วนขาตรงนี้มันขยับได้ไม่เต็มที่นะครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วครับก็ถือว่า เป็นหุ่นที่ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างแหวกแนวกว่าหุ่นตัวอื่นในลายของ 30mm เลย แล้วก็เป็นหุ่นที่ลูกเล่นของเขาเนี่ยส่วนแขนตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างน่าสนใจด้วยนะครับ รวมถึงแน่นอนว่าเราสามารถนำไปประกอบร่างกับตัว Gardonova ได้ด้วยเช่น เอ้ย Revernova ด้วยเช่นกันนะครับผม จะเป็นในรูปนะครับกับตัว gardonova นะครับแค่ที่ถัดไปเรื่องของสเปคหุ่นดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยแน่นอนครับหุ่นตัวนี้เป็นหุ่นรุ่นใหม่ของฝ่ายไบรอนที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับทำให้แน่นอนครับว่าประสิทธิภาพเนี่ยค่อนข้างเหนือกว่าตัวเก่าระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าเป็นตัวใหม่ที่มาแบบสดๆลงเลยเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้ที่แบบเอาตัวเก่ามาพัฒนาต่อนั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้เนอะซึ่งนะครับว่าหุ่นตัวนี้ครับหลักๆในการใช้งานครับจะใช้ในการของการที่จะใช้ gardonova ครับในการบุกทะลวงเข้าไปที่ฐานทัพอีกฝ่ายนั่นเองครับผมซึ่งนะครับว่า gardonova ก็ได้เป็นหุ่นที่เน้นเรื่องของ speed ในการเคลื่อนไหวเป็นหลักนะครับจะเห็นว่า thruster 2อันที่ไหล่ตรงนี้ครับสามารถใช้ในการให้ gardonova ครับ กำลังวิ่งอยู่ใช่ไหมใช้ในการตวัดซ้ายตวัดขวาจาก booster ตรงนี้ได้ หรือสามารถทับ booster ลงแบบนี้นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตามหลักฟิสิกส์มันทำได้ไหมนะเพราะว่าเหมือนกับมันพ่นไฟมามันก็โดนแขนตรงนี้เนอะทำให้แขนตัวนี้สามารถ gardonova ครับสามารถกระโดด สักครู่หนึ่งนะครับชิ้นส่วนมันหลุดผมค่อนข้างรำคาญไหล่มากเลยนะครับแต่ว่า แก้ไม่ได้จริงๆทำให้หุ่นของการ์โดโนวาตัวนี้ครับสามารถพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงได้นั่นเองครับผมแต่แน่นอนว่าท่านี้ก็ต้องระวังเป็นเป้านิ่งกลางอากาศเหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนขาเนี่ยครับถึงผมจะบอกว่าเล็กนะครับแต่ว่าในใบ manual ตรงนี้ครับมันเขียนหาแป๊บนึงเนี่ยครับมันบอกว่าขาค่อนข้างใหญ่เนี่ยเพราะน่าจะบอกว่าอันนี้ก็ใช้คำว่าขาใหญ่ไปก่อนแล้วกันเนอะขาตัวนี้ครับทำให้กระโดดว่าสามารถเคลื่อนที่ในพื้นครับได้ด้วยความเร็วสูงเช่นกันนะครับผมเพราะงั้นก็บอกว่ากระโดดว่าครับเป็นหุ่นที่สามารถเข้าประชิดของอีกฝ่ายครับได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับผมแล้วก็รวมถึงอาวุธที่เป็นกรงเล็บตรงนี้ครับมันสามารถใช้ในการ ใช้คำว่าอะไรครับใช้ในการทะลวงเกราะอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดายเลยนะครับก็ถือว่าการ์โดโนวาครับเป็นหุ่นที่ต่อสู้ระยะประชิดครับได้อย่างน่ากลัวมากเลยนะครับทั้งเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงทั้งเรื่องของตัวเล็กยิงยากรวมถึงเรื่องของในส่วนของตัวกรงเล็บที่สามารถตวัดโจมตีอีกฝ่ายได้ในพริบตาเลยนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้แล้วก็แน่นอนครับว่าตัวนี้มีอาวุธระยะไกล1อันครับใช้เป็นคำว่าระยะกลางดีกว่าเนอะคือเป็นตัวของตัว submachine gun ตรงนี้นะครับผมซึ่งเราก็จะมี magazine ที่ค่อนข้างใหญ่ตรงนี้ไม่สามารถยิงโจมตีอย่างต่อเนื่องใส่อีกฝ่ายได้นะครับผมเพราะนั่นก็คือการ์โดโนวาครับเป็นหุ่นที่เน้นเรื่องของการโจมตีจากระยะกลางด้วยปืนกลเป็นหลักเนอะและค่อยเข้าไปใส่อีกฝ่ายครับใช้กรงเล็บตะปบใส่นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งถือว่าเป็นในหุ่นรบที่ค่อนข้างน่ากลัวมากเลยนะครับเพราะว่าอย่างแรกเห็นครับว่าถ้าเกิดหุ่นตัวนี้ใช้ในทะเลทรายเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงอย่างเดียวไม่พอครับสีของมันครับก็กลืนไปกับทะเลทรายเพราะฉะนั้นต้องบอกครับว่าเป็นหุ่นที่นอกจากจะเรดาร์จับได้ยากแล้วยังมีความเร็วสูงในการจู่โจมเข้ามาใกล้อีกนะครับถือว่าเป็นหุ่นที่น่ากลัวระดับหนึ่งเลยนะครับเรือจะเป็นการต่อสู้ในที่แคบครับก็เห็นว่าการ์โดโนวาเนี่ยก็สามารถ ใช้กรงเล็บเนี่ยครับจู่โจมอีกฝ่ายได้อย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับแต่อันนี้ก็ต้องดูก่อนนะครับว่ากรงเล็บอันนี้เนี่ยมันจะแข็งแกร่งขนาดไหนมันจะสามารถเฉือนเกราะของฝั่งเมอร์ซิออนได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนั่นเองนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้เนอะเพราะงั้นถ้าเกิดให้สรุปนะครับการ์โดโนวาครับเป็นหุ่นรบที่ลูกเล่นโดยรวมกับดีไซน์โดยรวมเนี่ยผมถือว่าน่าสนใจแบบน่าสนใจมากๆเลยนะครับกับหุ่นรบตัวนี้เนอะเพราะมันเป็นจุดที่เป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างต่างจากหุ่น 30mm ตัวทั่วไปโดยสิ้นเชิงนะครับแต่หุ่นตัวนี้มีข้อเสียหลักๆเลย2อย่างครับอย่างแรกส่วนหัวเนี่ยขยับไม่ได้ทำให้การตั้งท่าต่างๆของเราครับมันค่อนข้างติดขัดเนอะจะเห็นว่าแบบแค่ถ้าเกิดหัวหมุนมาได้เนี่ยมันจะเท่ไปแล้วฉากนี้ใช่ไหมครับอีกอย่างหนึ่งคือส่วนไหล่ตรงนี้ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของผมอ่ะมันติดบั๊กหรืออะไรนะแต่ว่ามันหลุดค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับผมคือถ้าเกิดไหล่มันหลุดไม่ง่ายนะครับมันจะสามารถเล่นได้สูงกว่านี้เยอะเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือส่วนของ ไอ้กรงเล็บเนี่ยครับมันบิดยากมากแล้วถ้าเกิดบิดไม่ดีจะเห็นว่าไหล่หลุดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นถือว่าอันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในจุดที่ทำให้หุ่นตัวนี้เล่นไม่สนุกพอนะครับแล้วก็แน่นอนว่า ไหล่มันรับน้ำหนักแขนไม่ได้นะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นข้อเสียเลยแต่ว่าโดยรวมเขาถือว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องต่ออย่างหนึ่งคือสามารถนำไปประกอบร่างกับตัว River Nova ได้นะครับซึ่งผมมั่นใจเลยว่าอันนั้นแหละคือจุดขายหลักของหุ่นมันไม่งั้นเนี่ยหุ่นมันคงจะรับน้ำหนักแขนไม่ได้แล้วประมาณนั้นนะครับผมก็ต้องมาดูกันครับว่าตอนนี้ประกอบร่างเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาหน้าตาแบบไหนเป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องของจุดขยับเนี่ยจะเป็นแบบนี้เหมือนเดิมหรือเปล่านั่นเองนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคครับเพราะ นี่ก็จะเป็นการรีวิวประจำวันนี้ครับกับตัว gardonova นะครับหุ่นรบตัวที่ 4 ของฝ่ายไบรอนนะครับที่เน้นเรื่องของการโจมตีระยะประชิดด้วยความรวดเร็วเป็นหลักนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหุ่นรบที่ค่อนข้างน่ากลัวมากเลยนะครับเพราะว่ามีทั้งในส่วนของปืนกลที่ยิงได้อย่างต่อเนื่องกระสุนก็เยอะด้วยนะครับมี2 magazine แบบนี้เนอะแล้วก็จะมีส่วนของกรงเล็บนะครับที่สามารถเจาะทะลวงเกราะอีกฝ่ายได้อย่างรวดเร็วและอย่างง่ายดายนะครับแล้วก็จะมี thruster ที่ไหล่2ครับที่ทำให้หุ่นนี้สามารถสลับซ้ายสลับขวาหรือสามารถพับลงครับเพื่อใช้ในการ boost ถอยหลังหรือ boost ไปข้างหน้าได้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นหนึ่งในหุ่นที่มาต่อว่าเป็นตัวที่คอนเซปต์ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแล้วก็ แน่นอนว่าเกิดเราทำท่านารูโตะ run ก็สามารถทำได้เช่นกันประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเพราะถือว่าเป็นหนึ่งที่คอนเซปต์การออกแบบครับผมค่อนข้างชอบในดีไซน์มากเลยนะครับผมแล้วก็ลูกเล่นหลักเลย ส่วนกรงเล็บเนี่ยมันทำได้ดีคือสามารถขยับได้ทุก part เลยนะครับแล้วก็กรงเล็บเองก็มีจุดขับด้วยเช่นกันนะครับผมแต่ข้อเสียอย่างที่บอกไปครับส่วนไหล่ตรงนี้นะครับมันค่อนข้างแย่มากๆเลยนะครับตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ที่มันหมุนยากมันขยับยากนะครับแต่ว่ายังไงครับถือว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้างดูดีระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ลูกเล่นก็ต้องบอกครับว่าน่าสนใจมากเลยเช่นกันนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะเพราะงั้นเดี๋ยววิดีโอถัดไปครับเราจะมาดู gardonova ประกอบร่างกับตัว Revernova กันนะครับว่าจะออกมาหน้าตาแบบไหนเป็นยังไงแล้วจะสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้เนอะโอเคเพราะงั้นวิดีโอวันนี้ครับก็จะมีเท่านี้นะแล้วพบกันในวิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย